นักศึกษาที่มาถึงแล้วนะคะรวมถึงผู้มีเกียรติทุกท่าน
ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง นอกเหนือจากบุคลากรทางการแพทย์และยารักษาโรค เพื่อนำไปสู่การยกระดับการดูแลรักษาสุขภาพ
ก็การประชุมวิชาการ เทคโนโลยีสุขภาพแห่งประเทศไทยครั้งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งที่4นะครับที่สมาคมเราจัดขึ้นมานะครับ เราก็ได้รับ เกียรติจากทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทางวิศวกรรมชีวการแพทย์ นะครับมหาวิทยาลัยรังสิตมากนะครับ ที่จัดงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
กิจกรรมของงานประชุมวิชาการ ทางด้าน เทคโนโลยีทางด้านสุขภาพในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะประกอบด้วยหลาย ๆ กิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมแรกก็คือเป็นการนำเสนอผลงานวิจัย และก็นำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมของทั้งนักศึกษาและทั้งของบุคลากรภายนอกที่ส่งเข้ามาร่วมประมาณ 30 ผลงานนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องของการประกวดรางวัลหน่วยงานวิศวกรรมชีวการแพทย์ดีเด่นของแต่ละสถานบริการการดูแลรักษาสุขภาพหรือว่าของโรงพยาบาล ซึ่งส่งมาประมาณ 21 สถานพยาบาลนะครับ กิจกรรมที่ 3 ก็เป็นเรื่องของ การประกวดแล้วก็ให้รางวัลวิศวกรชีวการแพทย์ดีเด่น นะครับ ซึ่งก็ส่งมาหลายๆ คน ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของ การอบรม อสม อบรมอสส เพื่อให้ความรู้ทางด้านเกี่ยวข้องกับทักษะ และก็วิธีการใช้เครื่องมือแพทย์เบื้องต้น เพื่อเข้านำไปใช้งานบริการประชาชนในระดับรากหญ้าครับ การจัด งานประชุมวิชาการในครั้งนี้เนี่ยเรา ไม่ได้เน้นเป็นการประชุมวิชาการแบบเดิมๆ แต่เราพยายามคิดรูปแบบใหม่ นั่นก็คือเป็นการ synergy ภารกิจเกี่ยวกับงานวิจัย เกี่ยวกับการนำเสนอผลงานวิจัย เกี่ยวกับการให้บริการวิชาการกับสังคม ทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ ทางด้านเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีการดูแลรักษาสุขภาพ ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นนักศึกษา ที่เข้ามาร่วมงานนี้ก็จะได้เรียนรู้บรรยากาศ จะได้เรียนรู้ว่าไอ real sector จริง ๆ นั้น มัน มีทิศทางมันมีสถานการณ์เป็นยังไง เพื่อที่เขาจบไปแล้วเนี่ยเขาจะทำตัวยังไงเขาจะเตรียมความพร้อมยังไงนะครับนั่นคือจุดประสงค์อีกจุดประสงค์หนึ่งของการจัดงานในครั้งนี้ครับการประชุมวิชาการครั้งนี้เราพยายามชี้นำสังคมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาสุขภาพในศตวรรษที่ 21 ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาแบบยั่งยืนขององค์การอนามัยโลกที่เรียกว่า Workforce 2030 ที่ มุ่งเน้นการดูแลรักษาสุขภาพ โดยการให้ทุกวิชาชีพเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันในการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในยุคผู้สูงอายุเพราะนั้นการประชุมวิชาการในครั้งนี้เราพยายามให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกกลุ่ม มาร่วมมือกันทำงานแล้วก็หนึ่งในบุคลากรที่สำคัญนะครับถือว่าเป็นโปรเซสที่สำคัญขององค์การอนามัยโลกที่ร่วมกันดูแลรักษาสุขภาพ ก็คือวิศวกรชีวการแพทย์เพราะฉะนั้นการประชุมวิชาการครั้งนี้เราพยายามชี้ให้สังคมเห็นว่าในศตวรรษที่ 21 นั้นวิศวกรชีวการแพทย์จะเป็นหนึ่งในเสาหลักในการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนอีกทางหนึ่งด้วยครับการประชุมวิชาการครั้งนี้เนี่ยนะครับ นอกจากเราจะร่วมมือกับสมาคม Healthcare Technology แล้วเนี่ยนะครับหน่วยงานที่สำคัญที่ร่วมมือและก็ให้การสนับสนุนการจัดประชุมวิชาการครั้งนี้ก็คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่ง หน่วยงานของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ มีความร่วมมือทางวิชาการกับเรา แล้วก็ให้ทุนสนับสนุน การพัฒนานวัตกรรมกับ วิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตตลอดระยะกว่า 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่สำคัญก็คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับจะเป็นหน่วยงานหลักที่นำเอาผลงานวิจัยไปสู่การใช้งานจริงและหนึ่งในผลงานวิจัย ที่นำไปสู่การใช้งานจริงทางด้านการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนก็คือผลงานวิจัยทางด้านเครื่องมือแพทย์ทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ของวิทยาลัยชีวการแพทย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตเพราะฉะนั้นการประชุมวิชาการครั้งนี้เราจึงทำให้เห็นถึงความคืบหน้าการมี activity ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมในเรื่องของการร่วมกันพัฒนานวัตกรรมเพื่อนำไปสู่การใช้งานจริงในระดับรากหญ้าต่อไปครับ
การพัฒนาระบบการแพทย์อัจฉริยะอย่างยั่งยืนนั้น ต้องแยกเป็น 2 องค์ประกอบครับ คือการพัฒนาด้านการแพทย์ครับ และความยั่งยืนนะครับสองคำคำแรกคือการแพทย์อัจฉริยะคืออะไรครับ การนำเอาระบบอัจฉริยะต่างๆ เข้ามาประยุกต์ใช้ เช่น การนำ AI ครับ การนำ Machine Learning ระบบหุ่นยนต์ ระบบหุ่นยนต์ต้อนรับนะครับ วิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์ การจัดการสารสนเทศทางการแพทย์เป็นต้นครับ และองค์ประกอบที่ 2 ครับ คือความยั่งยืน ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เมื่อเราสามารถจัดการภัยคุกคามต่างๆ ได้ครับ ดังนั้นเพื่อที่จะจัดการภัยคุกคามได้ครับ อาจารย์มองว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ 2 องค์ประกอบหลักๆ ครับ คือ 1. องค์ประกอบด้านการเตรียมความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี และ 2 ครับ การเตรียมความพร้อมทางด้านทรัพยากรมนุษย์ครับ มนุษย์จำเป็นจะต้องมีทักษะสมัยใหม่ เช่น hard skill hard skill คือความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ในห้องเรียนครับ การ relearn unlearn นะครับ reskill up skill นะครับ มหาวิทยาลัยรังสิตก็เป็นสถานที่ที่จัดหาการ training ต่างๆ ให้ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 2 คือ soft skill อย่างเช่นทักษะปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เช่นการสื่อสารครับ และสุดท้ายคือ meta skill ครับ meta skill นี่เป็นทักษะยุคใหม่นะครับ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ มี resilience ครับ พยายามแล้วถ้าล้มเหลวก็ยังลุกขึ้นมาใหม่ทำต่อไปครับ และในสิ่งสุดท้ายครับ คือการตระหนักรู้ในตนเอง รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร และรู้ว่าตัวเองรู้อะไร เพื่อมาหาความรู้นะครับ ถ้าเราไม่รู้เราต้องรู้ว่าที่ไหนที่จะหาความรู้ได้ครับ
รู้สึกดีใจนะครับที่ มหาลัยรังสิตโดยคณะวิทยาลัยวิศวกรรมการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตได้ ให้เกียรตินะครับ มาร่วมงานแล้วก็มอบรางวัล Gold Competition นะครับด้าน Hospital Biomedical Hospital Management นะครับให้กับโรงพยาบาลเชียงราย โดยส่วนตัวก็ รู้สึก งานจัดได้ดีมากนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาวิชาการนะครับ เปิดเวทีให้เด็กๆได้มาเรียนรู้นะครับ เรื่องของงานวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของ Biomedical นะครับ แล้วก็ มีการมอบรางวัลให้กับโรงพยาบาล ที่ได้รับ ที่มีการบริหารจัดการทางด้าน Bio Management นะครับ สำหรับโรงพยาบาลเชียงรายก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เราเป้าหมายของเราคือจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไปนะครับ ให้มี best practice ให้มี innovation นะครับ ให้เป็นที่เรียนรู้ด้าน biomedical ของประเทศไทยต่อไปนะครับครับ ขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ และ สมาคมต่างๆที่จัดงานนี้ขึ้นมาค่ะทำให้ มีการได้เราได้เข้ามาร่วมการ award ในส่วนของ BME นะคะ ซึ่งจริงๆรางวัลนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจของคนทำงานค่ะ ที่ตั้งใจทำงาน support สนับสนุนในส่วนของทางคลินิกนะคะ คือเราทำในส่วนของการที่เป็น non คลินิกแต่ว่าได้มาสนับสนุนทาง คลินิกเพื่อให้เขาให้การบริการในการรักษาพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วผู้ป่วยปลอดภัย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นถือเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากค่ะ